บรรยากาศสวยงามครับ ตกปลา น้ำหมักเหยื่อสูตรผีบอก รุ่นปลาดับแนว <laughs> ดูครับ ส่งงานครับ วันนี้ส่งงาน โอ้โห วัด ส่งงานครับ ออกมาบ่ายโมงนะครับ พอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่นะครับ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง กี้เกือบติดไปหนึ่งตัว โอเคนะครับ น้ำหมักสูตรผีบอกรุ่นปลาดับแนว ใช้ผสมเหยื่อตกปลา